พาชมบ้าน I-Style หมู่บ้านดิไอคอนคุ้มค่าสุดในโคราช บ้านชั้นเดียวพื้นที่จอดรถมากถึง 2 คัน มีพื้นที่สวนรอบบ้านให้ความสดชื่น ประตูกระจกหน้าบ้านบานใหญ่ ภายในกว้างขวางสามารถจัดเป็นโซนห้องรับแขกและห้องรับประทานอาหารได้ พื้นที่ห้องครัวกว้างมากจัดสรรอย่างลงตัวมีประตูเชื่อมกับที่จอดรถหน้าบ้านเพิ่มความสะดวกมากขึ้น และมีประตูออกโซนซักล้างหลังบ้าน พื้นที่รอบบ้านกว้างใช้สอยได้ตามต้องการ ห้องน้ำใช้วัสดุดีมีคุณภาพจัดโซนเปียกโซนแห้งอย่างลงตัว ห้องนอน1 Master Bedroom ห้องใหญ่ที่สุดและมีห้องน้ำในตัว ห้องนอน 2 มีหน้าต่างบานใหญ่ 4 บานรับแสงได้ 100%และมองเห็นวิวสวนหน้าบ้าน ห้องนอนที่ 3 เป็นบ้านที่คุ้มค่าลงตัวตอบโจทย์ทุกครอบครัว มีช่องทิ้งขยะตรงรั้วหน้าบ้าน ที่โครงการ 5 สุรนารายณ์หมู่บ้านดิไอคอน